ก็ เดินทางมา สัมผัสธรรมชาติหน่อยนะครับ หลังจาก ที่ช่วงเวลาของโควิดเริ่มปลดล็อกแล้วก็มาที่อุทยานใกล้ๆบ้านนี่แหละนะครับ อุทยานแห่งชาติภูผาม่าน นี่ไง นะครับ ก็โดย ทำการ จองผ่านช่องทาง QQ มาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ มาถึงเดินทางมาถึงแล้ว ก็รอทีม อีกคันหนึ่ง นะครับ อันนี้มาเท่หน่อยมามอเตอร์ไซค์ คลาสสิกนะครับ แล้วก็ไปดูนะครับ ดูว่าข้างในเขา ขั้นตอนในการที่จะ ลงทะเบียน หลังจากที่เราลงทะเบียนออนไลน์มาแล้วเนาะทำยังไงบ้างไปดูกันเนาะ ขั้นตอนของการลงผ่าน QQ นะครับพอเราลงมาเสร็จแล้วเนี่ยเรามาตามเวลาของเราแล้วมีเจ้าหน้าที่ ที่อยู่บริเวณด้านหน้าอุทยานก็จะ เตรียมให้เราสำหรับการลงทะเบียน นะครับ ก็จะเป็นขั้นตอนแบบนี้ที่ทำกันทุกๆอุทยานนะครับ แล้วก็ จะเป็นมาตรการ เรื่องของ New Normal ด้วย เดี๋ยวคืนนี้เราคงค้างที่เนี่ยนะครับ แล้วก็อาจจะออกไปชมอะไร รอบๆนี้ เดี๋ยวรออีกคันหนึ่งฮะของทีม Eagle Camp เราก็คงจะได้เจอกันเร็วๆนี้แหละ เดี๋ยวผมระหว่างนี้ นะครับ แล้วก็นี่สำคัญเลยครับนี่ขั้นตอนสำคัญ นะครับผมก็เป็นการคัดกรองนะครับ มันเป็นไปตามมาตรฐานนะครับไปเจอกันนะครับ ก่อนที่จะขึ้นอุทยานนะครับ ธรรมดาอยู่แล้วเราก็ต้องมีร้านของชำเนาะ จะเป็นเส้นทางท่องเที่ยวก็ แวะซะก่อนนะครับ ตุน สิ่งของต่างๆ แล้วก็ตอนนี้ก็ มาจัดการน้ำแข็ง นะครับ ได้ละ ก็เป็นร้านค้าในชุมชนนะเนาะ มันจะเลยปากทาง ที่จะเข้าอุทยานแทนที่จะเลี้ยวขึ้นไปเราก็เลยมานิดนึงนะครับร้านก็จะอยู่ทางด้านซ้ายมือมันไม่ไกลหรอกก็พอมาถึงนะครับ ไม่ต้องเลี้ยวไปที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับ เลยมานิดนึง ตรงนี้นะครับ มันจะมี ส่วนที่เป็นที่ทำการนะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ให้เรามาลงทะเบียนเพื่อ กางเต็นท์ เข้าพักนะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยบริการ นะครับ แล้วเขาก็จะบอกให้เราไปเลือกเอา นู้นมองไปนู่นนะครับเขาบอกตรงลานนี้จะเห็นพระอาทิตย์ขึ้น ใช้ได้ ส่วนลานลึกลงไปนั้นก็อาจจะบังนิดนึงแต่ มีศาลาที่มีปลั๊กไฟ ได้เลยขาดไม่ได้เดี๋ยวเราก็ไปดูกันเนาะ ถึงแล้วนะครับ อุทยานแห่งชาติภูผาม่าน นะครับ ก่อนนะครับ ตอนนี้มาแล้ว ต้องถามก่อนดับเครื่องก่อนไหมครับ เป็นไงครับ อันนี้แบบวิวสวยมากเลย มาพร้อมกับเจ้า DT 100อายุก็ประมาณร่วมๆสัก
เขาสูงสวยมากเลย
40-50 ปี เป็นไงบ้างครับการเดินทาง
โอ้ปวดตูดจุบเบาะยุบนะ
อันนี้ อ้อ Eagle Camp นะครับเจ้าของ Eagle Camp Shop นะครับ
โอ้โหทำไมเบาะมันยุบขนาดนี้นะ
อันนี้ก็เพิ่งมาถึง แล้วก็เส้นทางเป็นไงครับ
โอ้โห เอาเรื่องเอาเรื่อง
วิ่งมาประมาณสัก140 150โลเนาะ
140 กิโล
140 กิโลเนาะนี่ไงหน้าดำหมดเลย
ครับ
<laughs> บุกเข้ามาจนถึงวัดถ้ำแสงธรรมนะครับ ที่อยู่ในอำเภอภูผาม่านตอนแรกมองเข้ามาเอ้ยทางวิบากไม่น่าจะมีคนเข้ามาเยอะ พอมาถึงโอ้โหรถจอดเยอะอยู่นะ ไม่น้อยเลยแหละน่าจะเป็นวัดที่คนศรัทธาเลยนะครับ ถามว่าวัด ยังไงนี่ดูครับดูความอลังนี่บนยอดเขานี่เห็นไหม นะครับอยู่บนหน้าผานู้นครับนี่ก็ อ้อก็ในฐานะ อะไรนะ driver ก็โอเคแล้วตอนนี้คือ มาถึงตอนนี้ก็คือหิวอย่างเดียว เอาละ